อ๋อตัวนี้นะครับก็ได้ทำการบูตในตัวของ VMware ESXi บนบอร์ด Raspberry Pi สี่ นะครับก็ได้ทำการดาวน์โหลดติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็เป็นหน้าจอหลักนะครับของตัวระบบ VMware นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของตั้งค่า ไอ พี address นะครับผมก็ให้เรากดปุ่ม เอฟ สอง นะครับผมก็ในส่วนตรงนี้เนี่ย login name นะครับเป็น root นะครับของเดิมแล้วแล้วก็รหัสผ่านนะครับก็รหัสที่เราได้ทำการเซตไว้ในตอนติดตั้งนะครับก็ใช้อันเดียวกันเสร็จแล้วกด enter เข้าไปนะครับโอเคนะครับก็กดแล้วนะครับผมก็ให้กดตัวนี้นะครับผมอ่าโอเคมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตรงนี้นะครับผม config management network นะครับผมก็ให้กด enter เข้าไปนะครับผมแล้วก็ให้มาเลือกที่ ไอ พี วี สี่ configuration นะครับผมแล้วกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ให้เลือกที่ตัวนี้นะครับ mark select นะครับกด space bar นะครับมาที่ set static ไอ พี วี สี่ address นะครับผมแล้วก็ให้เราตั้ง ไอ พี address ให้อยู่ในวงเดียวกันกับวงเครือข่ายกับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเอาละครับก็เมื่อทำการตั้งค่า ไอ พี address เรียบร้อยแล้วกด enter มาได้เลยนะครับมันก็จะกลับมาหน้าเดิมแล้วก็ในส่วนของ ดี เอ็น เอส นะครับผมก็ตั้งไปนะครับผมเลือกเป็น use following ดี เอ็น เอส server นะครับอันนี้ก็เซตเอาไว้นะครับสำหรับคนที่เอาไว้แบบออกเน็ตได้นะครับเอามาเพื่อที่จะแบบตรวจสอบอัปเดตอะไรพวกนี้นะครับ นะครับตอนนี้นะครับเมื่อตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้กด อี เอส ซี นะครับผมเพื่อกลับเข้าสู่หน้าหลักนะครับผมมันก็จะขึ้นอันนี้นะครับก็ให้เรากด Y ได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงค่า config ของตัวระบบ ไอ พี address นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ได้ทำการเซตในส่วนของ ไอ พี address ของตัวระบบ VMware Server ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับผมก็จริงๆใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูในส่วนของตั้งค่าภายในของตัวระบบได้นะครับจริงๆแล้วมันจะมีแค่เท่านี้แหละครับก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะไปตั้งค่าในส่วนของหน้าเว็บอีกนะครับผมก็เราจะไปจัดการในส่วนของตรงนั้นทั้งหมดนะครับในส่วนของหน้าจอที่เป็น display ตัวนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่าในส่วนของ config ต่อนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ ก็กลับมานะครับในตัวของเครื่องคอมพิวเตอร์หลักของเรานะครับผมก็ให้เราใส่หมายเลข ไอ พี address นะครับของตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับที่ตั้งค่าไว้นะครับให้ใส่ ไอ พี address มันก็จะขึ้นหน้านี้ครับ privacy error นะครับผมอันนี้ก็เนื่องจากว่าตัวเว็บของตัว config VMware ตัวนี้เข้าเป็น เอช ที ที พี เอส นะครับผมแล้วก็เนื่องจากมันเป็น ไอ พี ภายในนะครับ มันก็เลยเตือนในส่วนของ privacy error ขึ้นมานะครับ ให้กด advanced ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ proceed ตัวนี้นะครับผมเมื่อมาตรงนี้ปุ๊บนะมันก็จะขึ้นหน้าจอในตัวของ VMware ขึ้นมาครับ ให้ใส่รหัสผ่าน ให้ใส่ username root นะครับผมแล้วก็ password นะครับ ก็ตามที่เราตั้งไปนะครับเสร็จแล้วกด login นะครับผมก็อันนี้นะครับก็มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของ config ของตัวระบบ VMware ESXi นะครับผมก็เขาก็จะขึ้นในส่วนของคุณสมบัติต่างๆนะครับของตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับผมก็ตัวนี้นะครับฮาร์ดแวร์ก็เป็น Raspberry Pi สี่ Model B นะครับ ซี พี ยู สี่ Core นะครับ ARM Cortex เอ เจ็ดสิบสอง นะครับ Memory นะครับตัวระบบเห็นที่ เจ็ดจุดแปดหก กิกะไบต์นะครับแล้วก็ในส่วนของ Network นะครับอันนี้ก็ตามที่เราเซตไว้แล้วก็มันก็จะมีเท่านี้นะครับผมแต่ว่ามีในส่วนของ Data Store เนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปเซตต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเสียบในตัวของ External Hard Disk เข้าไปนะครับเพื่อที่จะเพิ่มตัวของ Drive ขึ้นมานะครับผม ต่อมานะครับก็เดี๋ยวเราจะมา add data store กันนะครับผมก็สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเราก็เสียบ external hard disk เปล่าๆนะครับที่ไม่ได้ใช้งานเข้ากับตัวบอร์ด Raspberry Pi สี่ นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยก็เสียบไปแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่ามันมองไม่เห็นในตัวของ drive นะครับผมก็เราก็มีวิธีการอยู่นะครับผมก็ให้เรามาที่หน้าตัวนี้นะครับหน้า host หลักนะครับผมให้คลิกขวานะครับที่คำว่า host ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ให้ไปที่คำว่า service นะครับผมแล้วก็ enable Secure Shell นะครับผมอันนี้ก็กดไปหลังจากที่เพิ่มในส่วนของ Secure Shell ไปแล้วนะครับผมก็ให้เราใช้ซอฟต์แวร์ตัวที่มีชื่อว่า Putty นะครับผมนี่ Putty หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมก็ให้เราเข้าไปที่ตัว ไอ พี address ของตัว VMware นะครับผมก็เราก็เลือกเป็น Secure Shell นะ เอส เอช เอส นะครับผมก็เปิดเข้าไปนะอันนี้นะครับก็มันจะขึ้นหน้าจอที่เป็นอ่า login นะครับผมก็ login root นะครับผมแล้วก็ password ก็อันเดียวกันกับที่เข้าที่หน้าเว็บนะครับผมอ่านะครับก็มันจะขึ้นในส่วนของคำสั่งอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะมีเตือนขึ้นมานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับต่อไปนะครับก็ให้เราใส่ทั้งหมดสองคำสั่งนี้เข้าไปนะครับผมก็คลิกก็คุณผู้ชมก็พิมพ์ตามไปได้เลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมในส่วนของคำสั่งเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมนี่ครับก็จะมีใส่สองคำสั่งนับเท่านี้นะครับผมก็เพียงเท่านี้นะครับผมก็ในตัวของตัว VMware ตัวนี้ก็สามารถที่จะมองเห็นตัว Data Store แล้วนะครับนี่เรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นมาอันนี้นะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นมาสองอันนะครับสำหรับคนที่มันไม่เห็นตัวนี้นะครับผมเพราะว่าอันเนื่องมาจากยังไม่ได้ format อะไรพวกนี้ครับให้เลือกที่เป็น new data store ก็ได้นะครับผมแล้วก็ create new วี เอ็ม เอฟ เอส data store นะครับแล้วก็เลือก drive มันขึ้นมานะครับก็ทำตามขั้นตอนนะครับเพราะว่าเราก็ตั้ง disk อะไรไว้เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ตัวอย่างนะครับผมก็ได้ทำการ add ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ได้ทำการสร้างตัว data store เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนตรงนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะใช้งานตัว VMware ESXi ได้แล้วนะครับผมประกอบครบแล้วแล้วต่อมาเราก็จะมาทำการอัปโหลดในส่วนของตัว ไอ เอส โอ เข้าไปนะครับผมให้เลือกตัวนี้นะครับ Data Store แล้วก็เลือก Drive ที่เราเพิ่มขึ้นมาแล้วก็นี่ครับ Data Store Browser นะครับผมในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ให้เราทำการอัปโหลดไฟล์ ไอ เอส โอ เข้าไปใน Data Store ก่อนนะครับ เพราะว่าในเวลาติดตั้งตัว VMware นะครับในลงตัว โอ เอส อะไรพวกนี้เนี่ยเราจะต้องการไฟล์ ไอ เอส โอ เข้าไปใน Data Store ก่อนนะครับ ก็ก็เลือกนี่ครับอัปโหลดไปนะครับผมก็จะอัปโหลดตัวไฟล์อะไรขึ้นไปก็อัปโหลดไปนะครับจะคุณจะลง Linux ตระกูลอะไรนะครับ ก็ดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ ในตัวอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองลงตัว Ubuntu ยี่สิบจุดศูนย์สี่ ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์แบบ อาร์ม หกสิบสี่ นะครับผมแล้วก็จะมีการลองนะครับว่าจะลง Windows ได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้าง Virtual Machine ขึ้นมานะครับผมก็มาที่แท็บ Virtual Machine นะครับผมแล้วก็ Create Register วี เอ็ม นะครับคลิกเข้าไป มันก็จะขึ้นหน้าจอนี้นะครับ ผมก็กดอ่า New Virtual Machine นะครับผมแล้วก็อันนี้ผมก็ตั้งชื่อเป็น โอ เอส ละกันนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะตั้งได้ว่าใช้โปรไฟล์ไหน เราก็ใช้โปรไฟล์ปัจจุบันแล้วกันนะครับ อย่าง Guest โอ เอส Family นะครับ เราเลือกเป็นระบบปฏิบัติการอะไรนะครับ ก็ก็จะมี Linux Mac โอ เอส แล้วก็ Windows นะครับผมก็มันมีเลือก Windows ด้วยนะครับ ก็มี Windows สิบ กับ Windows Server สองพันสิบเก้า Linux นี่ก็น่าจะมีหลายตระกูลอยู่นะครับ แล้วก็ Mac โอ เอส ก็ไม่ขึ้นอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมลงแบบกว้างๆแล้วกันเป็น Other แล้วกันเนาะก็ตามนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ test ตัว วี เอ็ม ตัวนี้นะครับในการลองโหลด ไอ เอส โอ ของ Windows นะครับทั้ง Windows เอ็กซ์ แปดสิบหก แล้วก็ Windows on ARM นะครับแล้วก็ Linux ที่เป็น Ubuntu นะครับผมโอเคนะครับก็ให้เลือกอันนี้ก็เลือก Data Store นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นคุณสมบัติของ วี เอ็ม นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าจะเป็นการกำหนดสเปคของตัวเครื่องคอมพิวเตอร์จำลองของเรานะครับที่จะต้องสร้างขึ้นมานะครับ ตัว ซี พี ยู นะครับผมก็จะมีกำหนดได้ว่ามีทั้งหมดกี่ core นะครับผมซึ่งสูงสุดอยู่ที่ สี่ core นะเพราะว่าบอร์ด Raspberry Pi สี่ มันมี ซี พี ยู สี่ core เราก็เลือกแค่ core เดียวนะครับ ก็เอาไว้ใช้งานแบบเซิร์ฟเวอร์เล็กๆ อะไรประมาณนี้ ในส่วนของตั้งค่าอื่นๆนะครับผมก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมันนะครับผมใช้ตั้งค่าเริ่มต้น แล้วก็หน่วยความจำนะครับอันนี้ก็สามารถตั้งได้นะเพราะว่าตัวในตัวของบอร์ด Raspberry Pi มันมีแปดกิกนะครับเราสามารถตั้งได้ไม่เกินที่แปดกิกนะครับผมผมจะตั้งแค่หนึ่งกิกพอนะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์นะครับผมแล้วก็ตั้งในขนาดไปที่ประมาณ สิบหกกิกะไบต์นะครับผมในตัวของ Storage นะครับของ วี เอ็ม จะต้องมีขนาดไม่เกินกับตัว Data Store เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นมันจะลงระบบปฏิบัติการไม่ได้นะครับก็ในส่วนของ ซี ดี ดี วี ดี Drive นะครับผมให้เลือก Data Store ไอ เอส โอ File นะครับผมอันนี้เนี่ยให้เราทำการเลือก ไอ เอส โอ File ที่เราได้ทำการอัปโหลดไปนะครับ ก็จะมีทั้ง Windows นะครับแล้วก็ Ubuntu นะครับที่เราจะมาลองกันโอเคนะครับผมผมก็ลอง Windows on ARM ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่ามันสามารถที่จะ ลงบน VMware ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบกันนะครับโอเคนะครับเราก็กดอย่างนี้ finish ไปนะครับนี่ครับมันก็จะทำการสร้างในตัวของ วี เอ็ม ขึ้นมาแล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยก็ตัว วี เอ็ม ก็พร้อมที่จะเปิดใช้งานนะครับผมก็ไปที่ power on ได้เลยนะครับกดปุ๊บนี่ครับให้เรากดที่ console นะครับผมก็มันจะเพิ่มเป็นหน้าจอนะครับว่าตัว วี เอ็ม มันทำงานหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผมก็มันไม่ work นะครับผมสำหรับในตัวของ Windows on ARM นะครับก็มันไม่สามารถ power on ในตัวของ วี เอ็ม ได้นะครับก็มันไม่ work นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนในตัวของ ไอ เอส โอ ใหม่นะครับ Windows on ARM ไม่ work เราก็เปลี่ยนได้นะครับเรามาเป็น Windows สิบ ที่เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก บ้างนะครับว่ามันจะ work หรือเปล่านะโอเคนะครับเมื่อเปลี่ยนแล้วนะครับก็เหมือนเดิมครับกด power on นะครับผมแล้วก็กดมาที่นี่ครับ console นะครับผมเป็น browser console นะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามันไม่บูตในตัวของ ไอ เอส โอ นะครับมันไปเรียก พี เอ็กซ์ อี boot แทนนะครับผมเดี๋ยวลองรีเซ็ตใหม่ว่ามันจะ work ไหมนี่ครับมันไม่ยอมบูตนะครับในส่วนของ Windows สิบ ที่เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับผมก็ตัวที่เป็น Windows on ARM ก็ตัว วี เอ็ม ก็ power off ไปนะครับในส่วนของตัวที่เป็น Windows เอ็กซ์ แปดสิบหก ก็ไม่บูตนะครับผมมันไปเรียก พี เอ็กซ์ อี แทนนะครับผมอันนี้ก็นั่นหมายความว่า วี เอ็ม ของตัวที่ลงบนบอร์ด Raspberry Pi จะไม่สามารถลง Windows ได้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองลง Linux กันนะครับเป็น Ubuntu ยี่สิบจุดศูนย์สี่ Server ที่เป็น อาร์ม หกสิบสี่ นะครับผมอันนี้ก็มีรายละเอียดด้านล่างเรากด select ไปแล้วก็กด power on เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาที่เนี่ย console โอเคนะครับก็ในส่วนของ Ubuntu Server Work นะครับผมก็อันนี้ก็สามารถที่จะกดติดตั้งได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันขึ้นหน้าจอติดตั้งไหมหรือไม่หรือจะตายกลางทางซะก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคนะครับก็ในตัวของระบบ Linux ที่เป็น อาร์ม หกสิบสี่ ครับก็ตอนนี้ก็ work นะครับก็มาเข้าสู่ในหน้าจอตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผมคงไม่ต้องไปติดตั้งอะไรให้ให้ดูมากนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรละในตรงนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะก็โอเคนะครับผมก็สำหรับในการติดตั้งตัว VMware ESXi on ARM นะครับบนบอร์ด Raspberry Pi นะครับก็มีเท่านี้นะครับผมก็สรุปส่งท้ายคลิปเลยแล้วกันนะครับผมก็เป็นซอฟต์แวร์ของทาง VMware นะครับเพิ่งเป็น VMware Server นะครับปล่อยออกมานะครับให้เราทดลองติดตั้งแล้วก็ใช้งานนะครับในรูปแบบของ VMware Server เพื่อที่จะคือทาง VMware เนี่ยเขาต้องการที่จะขยายตลาดนะครับในกลุ่มของ วี เอ็ม ในกลุ่มของ ซี พี ยู ตระกูล อาร์ม นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ ซี พี ยู ตระกูลนี้เนี่ยมีความนิยมมากขึ้นนะครับในหมู่ของผู้ใช้งานเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ปล่อยเวอร์ชันทดสอบที่เป็นบนบอร์ด Raspberry Pi ออกมาให้เราได้ลองเล่นกันนะครับก็จากการที่ได้ทดลองใช้งานนะครับผมก็แน่นอนนะครับว่ามันเหมือนกันกับ VMware Server ESXi บนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปนั่นแหละในเรื่องของเมนูการใช้งานต่างๆนะครับผมก็ เหมือนกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะเชื่อมต่อกับระบบของ vCenter ซึ่งเป็นระบบจัดการในส่วนของ วี เอ็ม ทั้งหมดได้ด้วยนะครับ ผมนี่เขาจะมีปุ่ม Get vCenter ด้วยนะครับผมก็รูปแบบของการใช้งานตัว วี เอ็ม เนี่ยก็ลักษณะการใช้งานจะไม่แตกต่างกันมากนะครับ แต่เนื่องจากว่าตัว VMware ตัวนี้นะครับผมรันบน ซี พี ยู สถาปัตยกรรม อาร์ม นะครับ มันทำให้เราไม่สามารถที่จะติดตั้งตัวระบบปฏิบัติการที่เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือเป็น Linux นะครับผม สิ่งที่จะติดตั้งลงบนตัวระบบของ VMware on ARM ตัวนี้ได้ก็คือเป็น Linux ที่เป็น อาร์ม หกสิบสี่ เท่านั้นนะครับผมก็ในส่วนของ Windows นะครับ Windows ทั้งเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก แล้วก็ Windows on ARM นะครับ ไม่ work เลยทั้งทุกตัวเลยนะครับผมที่ได้ทำการทดสอบไปนะครับ ใครที่มีแผนที่จะเอามาลงตัวนี้นะครับ เพื่อจะลง Windows นะครับ บอกได้เลยว่าลงไม่ได้นะครับ ผมไม่ work นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ในส่วนของการติดตั้งและใช้งานตัว VMware ESXi on ARM บนบอร์ด Raspberry Pi สี่ นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคราวหน้าครับผมสวัสดีครับ